วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรฮ่อมลมจอย ตำบลธารทอง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เป็นกลุ่มที่เริ่มต้นจากการเลี้ยงผึ้งโก๋นตามธรรมชาติ เพราะอยู่ในเขตหุบเขาที่มีผึ้งอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังสร้างรายได้เพิ่มเติมจากการแปรรูปน้ำผึ้งเป็นพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ เพื่อจัดจำหน่ายได้แก่ น้ำผึ้ง ไวน์น้ำผึ้ง สปาร์คกิ้งไวน์ คลับโซดากัญชา แยม และด้วยพื้นที่ตั้งอยู่ในเขตที่มีธรรมชาติสวยงาม และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น คือ มีภูเขาที่มีดวงอาทิตย์ขึ้นระหว่างกลาง คล้ายกับรูปวาดในวัยเด็ก มีอ่างเก็บน้ำห้วยหลวง และไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์ เป็นพื้นที่ฟ้ามืด เนื่องจากพื้นที่เป็นเขตที่มีผู้อาศัยอยู่น้อย ทำให้ไม่มีแสงไฟรบกวนท้องฟ้า คุณภาพท้องฟ้าจึงเหมาะสมกับกิจกรรมดูดาว สามารถส่งเสริมให้เป็นชุมชนอนุรักษ์ท้องฟ้ามืด ตามเงื่อนไขของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท. ที่ได้ผลักดันการท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ด้านดาราศาสตร์ Dark Sky Tourism ภายใต้กิจกรรม Amazing Dark Sky in Thailand ชวนเธอไปชมดาว จะช่วยเพิ่มสัดส่วนนักท่องเที่ยวคุณภาพ และการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย โดยการทำตลาดแบบเฉพาะ ผ่านการสร้างคุณค่าประสบการณ์ที่แตกต่างตลอดการเดินทาง ได้แก่ กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจพิเศษ เป็นผู้ชื่นชอบการดูดาว สนใจในด้านดาราศาสตร์ ชมปรากฏการณ์ดาราศาสตร์สำคัญที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งนัก เช่น สุริยุปราคา จันทรุปราคา และฝนดาวตก